สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Kitty Easy Jeen อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำความรู้จักกับเจ้าอักษรข้างที่มีชื่อว่าเย่จื้อผางกันนั่นเองค่ะ อ่าถ้างั้นนะคะก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับอักษรข้าง หรือในภาษาจีนที่เราเรียกกันว่าเพียนผางก่อนนะคะว่ามันคืออะไร อักษรข้างนะคะในภาษาจีนเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งนะคะในอักษรจีน ซึ่งอักษรข้างแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความหมายของมันนะคะ ก็อย่างสมมุติเช่นว่าเราเจอตัวอักษรจีนตัวหนึ่งซึ่งเราไม่รู้จักเลยไม่เคยท่องเลย แต่เรารู้จักเพียนผางที่อยู่ในตัวอักษรจีนตัวนั้น เราก็จะสามารถเดาความหมายโดยประมาณของมันได้ หรือเราอาจจะสามารถเดาเสียงอ่านของมันได้นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับเย่จื้อผางนะคะ เป็นอักษรข้างชนิดหนึ่งในภาษาจีนนั่นเอง ซึ่งเจ้าเย่จื้อผางนะคะ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะเย่จื้อผางเย่จื้อผาง อันนี้คือหน้าตาของเจ้าเย่จื้อผางนะคะ แต่ว่าถ้า มันไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเพียนผางเนี่ย มันก็จะเป็นคำศัพท์คำหนึ่งในภาษาจีนเหมือนกันนะคะ ก็คือคำว่าเย่นั่นเองนะคะเย่ที่แปลว่าพระจันทร์ อ่าเย่เลี่ยงแต่เย่นะคะ พระจันทร์ หรือว่าจะแปลว่าเดือนก็ได้นะคะอีเย่เฟินเดือนมกราเดือนกุมภา เอาละค่ะ ซึ่งเจ้าตัวเย่นี้นะคะ ก็เป็นตัวที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เจ้าตัวเย่จื้อผางเนี่ยอยู่ทางด้านซ้าย มันจะมีความหมายเชิงประมาณร่างกาย และเมื่อไหร่ที่เจ้าตัวเย่นี้นะคะ อยู่ทางด้านขวา มันจะมีความหมายเกี่ยวกับเวลานั่นเองนะคะอ่ะทุกคนอย่าเพิ่งงงนะคะ ว่าอยู่ซ้ายอยู่ขวาคืออะไร อ่ะโอเค ทุกคนลองดูตัวอย่างตรงนี้นะคะ คำนี้เนี่ยคือคำว่าจี เจ้าเย่จื้อผางเนี่ยมันอยู่ทางด้านซ้ายของส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่งของคำศัพท์คำนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเจ้าเย่เนี่ยอยู่ทางด้านซ้าย ส่วนอันนี้นะคะคือคำว่าหมิง เจ้าเย่เนี่ยอยู่ทางด้านขวาเนอะทางด้านขวาของอีกส่วนประกอบหนึ่งนะคะ เพราะอันนี้ก็คือเย่อยู่ทางด้านขวานั่นเองนะคะ อันนี้ไม่งงนะซ้ายขวาดูกัน อันนี้คือดูกันง่ายๆแบบนี้นะคะ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านซ้ายก่อน เหมือนเหมือนหัวคลิปเลยนะคะ เขาบอกว่าเย่เมื่ออยู่ทางด้านซ้ายเนี่ยมีความหมายคือ ร่างกายนะคะ และเมื่ออยู่ทางด้านขวาเนี่ยก็จะมีความหมายเกี่ยวกับเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านซ้ายก่อนเนะว่าจะมีคำศัพท์คำไหนบ้างนะคะ ที่มีเย่จื้อผางเป็นส่วนประกอบ แล้วก็มีความหมายเกี่ยวกับร่างกายค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำแรกกันเลยนะคะ ก็คือคำที่เราเพิ่งยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นั่นเองนะคะ คือคำว่า จี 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 คำนี้นะคะ แปลว่ากล้ามเนื้อนะคะ เรามาดูส่วนประกอบของอักษรจีนตัวนี้กันก่อน ทางด้านซ้ายเนี่ยก็คือ เย่จื้อผาง เย่จื้อผางอยู่ด้านซ้ายนะคะ ตัวตัวนี้เนี่ยก็จะมีความหมายประมาณเกี่ยวกับร่างกาย ก็คือ กล้ามเนื้อนั่นเองนะคะ กล้ามเนื้อก็เกี่ยวกับร่างกายนะ แล้วก็ส่วนทางด้านขวานะคะ คือคำว่าถ้าแยกออกมาเนี่ยคือคำว่าจี จีนะคะ ที่แปลว่าเท่าไหร่ เคยเรียนกันใช่ไหมคะ จีเกอร์ กี่อัน อ่า จีซุย อายุเท่าไหร่แล้วนะคะ ซึ่งถ้าทุกคนสังเกตเนี่ย เจ้าเย่จื้อผางเนี่ยก็จะเป็นตัวบอกความหมายนะคะ ส่วนตัวเนี้ย จีก็จะเป็นคล้ายๆกับคำบอกเสียงนั่นเอง ทุกคนลองดูนะคะคำว่าจีพอมาผสมกับเย่จื้อผางเนี่ยกลายเป็นคำคำใหม่เนี่ยเสียงก็ยังใกล้เคียงกับเสียงเดิมอยู่ก็คือคำว่าจีใช่ไหมคะจี จีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้จัก ถ้าเราไม่ เรียกยังไงถ้าเราไม่รู้จักคำคำนี้เลย แต่เรารู้จักเย่จื้อผางเกี่ยวกับร่างกายแน่ๆรู้จักคำว่าจี แล้วก็พอจะเดาเสียงอ่านมันได้นะคะว่าเสียงอ่านเนี่ยมันต้องเป็นประมาณไหนนั่นเองนะคะเอาละค่ะเรามาดูคำที่สองกัน คำที่สองของเรานะคะคือคำว่าการค่ะ การ การอ่ะแปลว่าตับนะคะการแปลว่าตับอ่ะเรามาดูส่วนประกอบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะตัวด้านซ้ายนะคะเย่จื้อผาง อยู่ด้านซ้ายเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับร่างกายคือตับนั่นเอง ส่วนประกอบทางด้านขวาเนี่ยถ้าแยกออกมานะคะจะเป็นคำว่าก้าน ก้านที่แปลว่าทำค่ะก้านที่แปลว่าทำอย่างเช่นหนีใจก้าน什么หนีใจก้าน什么แปลว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ก้านอ่าสังเกตอีกแล้วก้านนะคะพอมาเป็นคำใหม่เนี่ยออกเสียงว่าการเห็นไหมคะยังมี ยังมีความเป็นเสียงเก่าอยู่คล้ายๆใกล้เคียงกันนะคะ ก้านมาเป็นการรวมกันเนี่ยเป็นคำว่าการที่แปลว่าตับนั่นเองค่ะ คำที่สามนะคะคือคำว่าตู้ ตู้ ตู้นะคะแปลว่าท้องหรือแปลว่าพุงก็ได้นะคะอ่ะเรามาดูกันเหมือนเดิมอันนี้คือเย่จื้อผางนั่นเองด้านขวาเนี่ยคือคำว่าถู ถูนะคะที่แปลว่าดิน อ่ะก็จะมีคำศัพท์เช่นคำว่าตี้ถูนะคะที่แปลว่าแผนที่นะคะอ่ะเรามาดูคำว่าถู กลายมาเป็นคำว่าตู้เนี่ยมันก็ยังใกล้เคียงกันอยู่ตรงสระนะคะตู่ตู่อูอูตู้ตู้ใช่ไหมคะอย่างคำก่อนหน้านี้ก็จะเป็นรูปเดิมเลยแค่เปลี่ยนเสียงเช่นการ G A N เหมือนกันแค่เสียงหนึ่ง มาจากก้าน G A N เสียงสี่ก้านอันนั้นยังรูปเดิมหมดเลยแต่อันนี้เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างละแต่ก็ยังคงเสียงสระอูเอาไว้นะคะจากถูเป็นตู้ ตู้ถูที่แปลว่าดินนะคะมาเป็นตู้ที่แปลว่าท้องหรือพุงนั่นเองว่ามันแต่ตู้จืตู้จืนะคะเอาละซึ่ง คำว่าถูนะคะขอเสริมนิดนึงทุกคนต้องระวังกันให้ดีนะคะเพราะว่า เวลาเขียนเนี่ย ขีดบนต้องสั้นกว่าขีดล่างนะคะ ขีดบนต้องสั้นกว่าขีดล่างนะคะถึงจะเป็นคำว่าถูนะคะถ้าขีดบน ยาวกว่าขีดล่างล่ะคะจะเป็นยังไง อันนี้คือขีดบนยาวกว่าขีดล่างนะคะถ้าขีดบนยาวกว่าขีดล่างเนี่ยจะไม่ใช่คำว่าถูละมันจะเป็นคำอื่นคือคำว่า อันนี้คือชื่อนะคะถูเนี่ยขีดบนจะสั้นกว่านะคะส่วนคำว่าชื่อเนี่ยขีด บนจะยาวกว่านั่นเองซึ่งคำว่าชื่อตัวเดียวเนี่ยอาจจะแปลว่าทหารก็ได้นะคะทหาร
หรือไม่ก็อ่าคำที่เราใช้กันบ่อยก็จะมีคำว่า
ปาชื่อ
ปาชื่อนะคะ เดี๋ยวเขียนอีกสีหนึ่งให้
คำว่าปาชื่อนะคะคำว่าปาชื่อเนี่ยจะแปลว่ารถบัสนั่นเองปาชื่อ อ่าซึ่งอันนี้ก็ เคยอ่านผิดเหมือนกันนะคะถูกกับชื่อเนี่ยมี มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนอยู่ที่จีนเนี่ยก็มีรถบัสคันใหญ่แล่นผ่านค่ะแล้วตรงข้างรถเนี่ยเขาก็เขียนเอาไว้ว่าต้าปาชื่อ แต่ด้วยความที่ มันแล่นผ่านเร็วๆแล้วเราก็อ่านแบบอ่านแบบกวาดสายตาเร็วๆอะค่ะก็อ่านออกเสียงมาอ๋อต้าปาถู <laughs> ซึ่งอันนั้นคือผิดนะคะก็โดนเพื่อนล้อโดนพี่ล้อจนทุกวันนี้ยังโดนล้ออยู่เลยนะคะ
ทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนคะ อันนี้คือปลาชื่อนะคะ ปลาชื่อค่ะ ทุกคนต้องไม่ผิดแบบเรานะคะ ปลาชื่อ โอเคนะคะ ไม่ใช่ปลาถูนะ ไม่น่าจะมีใครผิดแบบเราแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำที่สี่กันดีกว่า
คำที่สี่นะคะคือคำว่าเยานั่นเองนะคะเยา เยาแปลว่าเอวนะคะเยาเอว อ่าด้านซ้ายก็คือเย่จื้อผางนะคะ ส่วนอีกส่วนประกอบหนึ่งเนี่ยมาจากคำว่าเย่านะคะ เย่าคำนี้เนี่ยก็เป็นคำที่ใช้บ่อยมากๆเลยนะคะ สมมุติใครไปจีนพูดอะไรไม่เป็นเนี่ยพูดแค่เย่าเย่าเย่าชี้ชี้ชี้ก็น่าจะได้แล้วนะคะ เย่าเนี่ยแปลว่าต้องการนั่นเอง เย่าต้องการอ่ะอย่างเช่น你要什么อ่า我要那瓶水อ่ะอยากได้น้ำขวดนั้นอ่ะประมาณนี้นะคะ เย่าเนี่ย ประกอบคำใหม่มาเป็นคำว่าเยาเนี่ยก็ยังมี ยังมีเขาเดิมอยู่เนอะเย่ามาเป็นเยาเปลี่ยนแค่เสียงเท่านั้นเองจากเสียงสี่มาเป็นเสียงหนึ่งเอาล่ะค่ะเรามาดูคำที่ห้ากัน คำที่ห้านะคะคือคำว่าป่าง ป่างนะคะที่แปลว่าไหล่อีกนั่นเอง ซึ่งคำนี้ก็ยังเป็นคำที่เกี่ยวกับร่างกายอยู่นะคะเพราะว่าเยื่อจือผางเนี่ยมันก็ยังอยู่ด้านซ้ายอยู่ ส่วนอีกคำนึงนะคะแยกออกมาเนี่ยก็จะเป็นคำว่าผาง ผาง ผางนะคะที่แปลว่าข้างๆนั่นเองเหมือนที่เราเคยพูดบ่อยๆว่าผางเปียนนะคะผางเปียนแบบนี้นะคะซึ่งคำว่าป่างเนี่ย ป่างนะคะที่แปลว่าไหล่เนี่ย ก็จะมีคำ คำหนึ่งนะคะที่เราสามารถต่อยอดได้ก็คือคำว่าปีกนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะคือคำว่าชื่อป่าง ชื่อป่างนะคะก็แปลว่าปีกนั่นเองนะคะปีก ปีก ชื่อป่างชื่อป่างนะคะ น้องๆบางคนอาจจะโอ้โหพี่คะเขียนยากขนาดนี้หนูไม่มีปีกด้วยหนูไม่จำดีกว่าอะไรแบบนี้ <laughs> ก็ เผื่อวันนึงน้องอยากกินไก่นะคะก็ ไก่เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าจีชื่อนะจีชื่อก็คือชื่อตัวนี้ชื่อจากข้างหน้าเนี่ย ชื่อจากตัวชื่อปางเนี่ยแหละค่ะชื่อผาง เอาละค่ะสองคำสุดท้ายนะคะของคำศัพท์ที่เกี่ยวกับร่างกายเนี่ยคำที่หกนะคะคือคำว่าเฝยเฝยนะคะที่แปลว่าอ้วนนั่นเองนะคะทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าเฝยพ่างอ่ะก็แปลว่าอ้วนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันนะคะ อ่ะตรงนี้รู้กันอยู่แล้วเนอะเป็นเย่จื้อผางด้านขวาเนี่ยเป็นตัวปา ปาออกเสียงว่าปานะคะแปลว่าความหวังก็ได้ทุกคนระวังสับสนนะคะถ้าคำว่าปะเสียงสั้นๆไม่มีเสียงที่แปลว่าเถอะเนี่ยต้องมี ตัวโขอยู่ข้างหน้านะคะ อ่าต้องมีตัวโขอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะคะคนละตัวกันนะ อ่า ซึ่งคำว่าเฝยเนี่ยเคยได้ยินมาว่ามันแรงกว่าคำว่าพ่างอีกนะคะคือพ่างก็แปลว่าอ้วนเฝยก็อ้วนนะแต่เฝยอ่ะมัน เชิงเชิง หนักกว่าค่ะแบบมีแต่ไขมันอะไรอย่างนี้เลยเหมือนอย่างเช่นคำว่าเฟยโล่เฟยโล่เนี่ยก็จะแบบแปลประมาณว่าเนื้อติดมันอะไรประมาณนี้เลยนะคะเนื้อที่แบบส่วนที่มีไขมันเฟยโล่เพราะฉะนั้นเนี่ยเฟยเนี่ยนอกจากอ้วนเนี่ยมันก็จะแบบเชิงเชิงมีไขมันอะไรอย่างนั้นด้วยนะคะ
ก็เคยคนจีนเคยบอกมาว่าด่าว่าพ่างเนี่ยไม่โกรธหรอกแต่ด่าว่าเฟยเนี่ยไม่ได้นะขึ้นเลยขึ้นเลยอะไรประมาณนี้นะคะ
อ่ะล่ะคำที่เจ็ดนะคะคำที่เจ็ดเนี่ยคือคำว่าหนาว หนาว หนาวนะคะหนาวจือสมองนะคะซึ่งคำว่าหนาวเนี่ยก็ ตัวนี้นะคะก็ไม่มีไม่มีไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีความหมายในภาษาจีนนะคะมารวมกับตัวเย่จื้อผางเนี่ยก็จะแปลว่าสมองนะคะหนาว เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเมื่อเจ้าเย่จื้อผางเนี่ยมันอยู่ทางด้านขวาแล้วเนี่ยจะมีคำศัพท์คำไหนบ้างนะคะที่มีความหมายเกี่ยวกับระยะเวลาหรือรวมถึงสภาพอากาศด้วยนะคะระยะเวลาและสภาพอากาศเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คำแรกนะคะที่เจ้าเย่จื้อผางเนี่ยอยู่ด้านขวานะคะก็คือคำว่าชีนั่นเองค่ะชี ชีนะคะ ชีตัวนี้นะคะแปลว่าช่วงเวลานะคะหรือว่าระยะเวลาก็ได้อ่ะเรามาแยกองค์ประกอบกันนะคะตัวเย่จื้อผางเนี่ยอยู่ทางด้านขวาก็ต้องเกี่ยวกับเกี่ยวกับเวลานะคะ ตัวด้านซ้ายเนี่ยแยกออกมานะคะก็จะเป็นเสียงฉีเป็นคำว่าฉีนะคะซึ่งก็จะมีคำศัพท์ที่เราใช้บ่อยๆเลยเนี่ยก็คือคำว่าฉีชือนะคะฉีชือ แปลว่าจริงๆแล้วคำนี้ใช้บ่อยขอ confirm ค่ะใช้บ่อยมากจำได้นะคะไม่ไม่จำไปแบบเสียเปล่าแน่นอนค่ะฉีชือ ฉีชือนะคะแปลว่าจริงๆแล้ว ซึ่งก็สังเกตนะคะเจ้าตัวฉีเนี่ย คือเสียงเดิมของมันเนอะพอมาประกอบเป็นคำใหม่นะคะจะได้เป็นคำว่าชีชีนั่นเองค่ะ เอาละค่ะนี่คือ เข้าสู่คำที่สองนะคะคำที่สองของเราเนี่ยคือคำว่า หลางนะคะหลางค่ะหลางเนี่ยแปลว่าแจ่มใสนะคะหรือแปลว่าสว่างก็ได้นะคะ อ่ะพอมาแยกดูเนี่ยไอ้เจ้าตัว ไอ้เจ้าตัวด้านขวานี้นะคะก็จะคือคำว่าเหลียง เหลียงนะคะเหลียง เหลียงเนี่ยแปลว่าดีอ่ะทุกคนอย่าจำสลับกันนะคะถ้ามันอยู่รวมกันเนี่ยมีตัวเย่จื้อผางด้วยเนี่ยจะอ่านว่าหลางนะคะหลางเหมือนคำว่าคายหลาง คายหลางนะคะที่แปลว่าล่าเริงแจ่มใสนะคะ
คาย
ค่ายหลางนะคะ ค่ายหลาง แปลว่าล่าเริงนะคะอ่ามองโลกในแง่ดี แต่เมื่อไหร่นะคะที่อยู่ตัวเดียวแบบนี้นะคะ เราจะอ่านกันว่าเหลียงนะคะ เหลียง เหลียงที่แปลว่าดี หรือก็แบบมีคำภาษาจีนคำว่าเหลียงห่าวนะคะ เหลียงห่าว อ่ะ อ่ะคำที่สามนะคะ คือคำว่าหมิง หมิงนะคะ แปลว่าสว่างนะคะ หรือว่าชัดเจนก็ได้ ซึ่งคำว่าหมิงเนี่ยเจอกันบ่อยมากเลยนะคะ แล้วก็ไปรวมกับคำอื่นเยอะมากด้วยนะคะ อย่างเช่นคำว่าหมิงเสียน หมิงเสียนนะคะ ที่แปลว่าชัดเจนนะคะ หรือว่าคำว่าหมิงเลี่ยงนะคะ หมิงเลี่ยง แปลว่าสว่างไสวนั่นเองนะคะ ซึ่งเจ้าหมิงเนี่ยก็คือ 月字旁นะคะ มารวมกับตัวข้างหน้านี้ค่ะ ตัวรื่อนะคะ ตัวรื่อที่แปลว่าพระอาทิตย์นั่นเอง พอมีพระอาทิตย์ลอยเข้ามานะคะ สว่างไสวเห็นทุกอย่างสว่างชัดเจนไปหมดเลยนะคะ อ่า เป็นคำว่าหมิงนั่นเอง ก็ยังเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเวลาและสภาพอากาศนะคะ และคำที่สี่นะคะ คำที่สี่คือคำว่ายินนั่นเองค่ะ ยิน ยินนะคะ แปลว่ามืดครึ้มค่ะ เจ้ายินนี่นะคะ ตัวข้างๆเนี้ยก็เป็น ไม่ใช่คำอะไรนะคะ เป็นคำที่ไม่มีความหมาย มาประกอบกับตัว 月字旁 เนี่ย ก็จะได้เป็นคำว่ายินนะคะ แปลว่ามืดครึ้ม ก็อาจจะมีคำศัพท์คำว่ายินเทียนนะคะ ที่แปลว่าวันที่มืดครึ้มหรือวันที่มีเมฆมากนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ และคำศัพท์ที่เราเพิ่งได้พูดถึงกันไปเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นยกตัวอย่างคำศัพท์ที่มีความหมายเกี่ยวกับร่างกาย เวลาหรือสภาพอากาศนั่นเองนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคำนะคะที่พอเขียนด้วยเจ้า 月字旁 แล้วเนี่ยก็จะมีความหมายในเชิงนั้นนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างคำที่มี 月字旁 แต่ไม่ได้มีความหมายเกี่ยวกับร่างกาย ระยะเวลาหรือสภาพอากาศเลยนะคะ เรามาดูกันว่ามีคำไหนบ้างนะคะ คำแรกนะคะคือคำว่าเซิ่งนั่นเองค่ะคำว่าเซิ่งนะคะ แปลว่าชนะอ่าไม่เกี่ยวกับร่างกายเวลาหรือสภาพอากาศเลยนะคะเซิ่งแปลว่าชนะค่ะ 月字旁 ตัวนี้นะคะ อยู่ด้านซ้ายส่วนส่วนประกอบด้านขวาเนี่ยคือตัวเซิงนะคะ ตัวเซิงที่แปลว่าเกิดนะคะ มารวมกันเนี่ยยังคงเสียงคล้ายๆกันอยู่นะคะ จากเซิงมาเป็นเซิ่งเซิ่งที่แปลว่าชนะนะคะ คำที่สองนะคะคือคำว่าโหย แปลว่ามีนะคะะเสียงก็จะต่ำๆหน่อยนะคะเพราะเป็นเสียงสามใช่ไหมคะโยโยโย โยแปลว่ามีนะคะ คำนี้เนี่ยก็เป็นสุดยอดพื้นฐานของเราเลยนะคะคำว่ามีเป็นคำเบสิกที่เรา ใช้ตลอดเลยนะคะ ซึ่งเจ้า 月字旁 นี้นะคะ ไม่ได้อยู่ด้านซ้าย ไม่ได้อยู่ด้านขวานะคะ แต่อยู่ด้านล่างนั่นเองนะคะอ่ามาดูคำที่สามกันค่ะ คือคำว่าหู หู อ่า หูนะคะ แปลว่าหนวดหรือเขานั่นเองนะคะ อ่ะและนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างนะคะของคำที่มีเย่จื้อผาง แต่ก็ไม่ได้มีความหมายตามนั้นนะคะ ซึ่งก็ทุกคำเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะมีความหมายเหมือนกันหมดนะคะ เราก็ต้องดูเป็นคำๆไปนะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างอะทุกคน แค่เย่จื้อผางตัวเดียวเนี่ยเราสามารถต่อยอดคำศัพท์ได้หลากหลายมากเลยนะคะ ซึ่งเมื่อเราเรียนเรียนภาษาจีนไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะจับจุดได้ว่าอ๋ออักษรจีนเนี่ยมันก็คือการเอาคำนู้นมาประกอบคำนี้ คำนี้เราเรียนแล้วนี่ เอามารวมกับคำนี้กลายเป็นคำใหม่อีกเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นเหมือนการต่อยอดนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยแรกๆก็อาจจะงงๆนิดนึง แต่ถ้าเรียนไปเนี่ยเชื่อว่าทุกคนต้องจับจุดกันได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ แล้วก็อักษรจีนเนี่ยก็จะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับทุกคนอีกต่อไปนะคะ อาจจะไปยากตรงแกมมาแทนอะไรแทนไม่ใช่นะคะ เป็นมุกนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่เราเรียนรู้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะ ที่กำลังเรียนภาษาจีนอยู่เนี่ยเดี๋ยวเรามาค่อยๆจับจุดกันไปทีละนิดทีละนิดนะคะ ก็ยังไงเนี่ยก็คลิปนี้ก็ต้องจบลงแล้วนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม ก็ฝากติดตามช่อง Kitty Easy Jeen ด้วยนะคะ ก็จะอัพคลิปเคล็ดลับการจำอักษรจีนอย่างนี้เข้ามาให้เรื่อยๆเลยนะคะ ยังไงวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ